ถือว่าเป็นห้องโถงที่ยาวแล้วก็ปลอดโปร่งนะครับเพราะว่าในส่วนของผนังก็เป็นโทนสว่าง แล้วก็หน้าต่างก็มี ให้เป็นบานยาวเลยนะครับ มีอยู่ 4 บานนะครับ 2 ช่องนะครับ 4 บานอย่างนี้นะครับ ตรงกลางก็เลื่อนได้นะครับ ขนาดห้องครัวก็3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับไซส์มาตรฐาน ถือว่ามีขนาดก็ใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควรเคาน์เตอร์ทรง L นะครับเคาน์เตอร์ทรง L เคาน์เตอร์ทรง L ประมาณนี้ ส่วนของหน้าบ้านก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับ สไลด์ซ้ายขวานะครับ ก็สไลด์เหมือนหน้าต่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่พาท่านผู้ชมหาแนวทางการสร้างบ้านไอเดียสร้างบ้านนะครับหาผู้รับเหมาสร้างบ้านนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านชอบดูแบบบ้านนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีกเช่นเคยนะครับ มีบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ โทนสีฟ้านะครับตัดกับฐานบ้านนะครับ สีฟ้าเข้มนะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 98 ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้ามีความกว้างอยู่ที่ 7 เมตร ลึก 14 เมตรนะครับ งบประมาณการสร้างอยู่ที่ 980,000 บาทนะครับ ไม่รวมในส่วนของสุขภัณฑ์ในส่วนของห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ในส่วนของห้องครัวห้องน้ำสุขภัณฑ์เจ้าของบ้านเป็นคนซื้อเองนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มีเจ้าของบ้านมาช่วยรีวิวด้วยนะครับ นี่ครับน้องครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อไตเติ้ลครับผม
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนเซนครับ
โอ้เรียนเสนสิริเหรอ
ครับ
ในเมืองเลย ไปยังไงครับนี่
ครับผม ขี่รถกระบะไปนี่แหละ
รถกระบะไปอ๋อทำไมถึงไปเรียนไกลจังเลย
มันไม่มีคนรับส่งครับ
อ๋อโอเค อันนี้เป็นบ้านของน้องไตเติ้ลเนาะ
ครับ
น้องต้นมีน้องไหมครับ
มีครับ
มีกี่คน
หนึ่งคน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมว่าห้องไหนเป็นห้องน้องไตเติ้ลห้องไหนเป็นห้องของน้องผู้หญิงเขานะครับ โอเคนะครับบ้านหลังนี้พอทราบรายละเอียดไหมเป็นยังไงราคาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> โอเคท่านผู้ชม เรามาชมบ้านกันนี่กันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเรามาดูส่วนของด้านข้างกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ด้านหน้าเห็นแต่ด้านหน้านะครับ เรามาลอง มองในส่วนของมุมด้านข้างกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นบ้านหน้าแคบแต่ตอนลึกนะครับ ระเบียงตรงนี้ก็มีขนาดความยาวนะครับ7นะครับ แล้วก็ยื่นออกมาจากหน้าบ้าน 2 เมตร เป็นระเบียง ม้านั่งเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นแล้วก็พนักพิงจะเป็น ไม้เทียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะมีความลึกอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ไม่รวมส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องโถงและก็ห้องครัวนะครับ ส่วนฝั่งตรงนู้นจะเป็นฝั่งของห้องนอนกับห้องน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้มี2ฝั่งนะครับ มี2ล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเฉลียงด้านหน้ากันนะครับ น้องไตเติ้ลมา เรามาเดินชมบ้านของน้องไตเติ้ลกัน บ้านก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นบ้านยกสูงครับประมาณ 40 เซนนะครับ ในส่วนของบันไดก็มีอยู่ 3 ขั้นเช่นเดียวกันครับ ก็ยาวเท่ากับในส่วนของล็อกของด้านหน้าเลยนะครับ ยาวอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรนะครับ3 เมตรประมาณนี้ ก็มีคิ้ว PVC นะครับกันลื่นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของกระเบื้องนะครับ กระเบื้องกันลื่นกระเบื้องขนาดใหญ่เลย60 คูณ 60 นะครับลายไม้นะครับ ทั้งหน้าบันไดแล้วก็ทั้งในส่วนของพื้นของ ระเบียงนะครับ ก็ในส่วนของระเบียงก็เป็นระเบียงกันตกมานั่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้ใช้งานด้วยครับ ไว้นั่งด้วยแล้วก็ไว้กันตกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นไม้เทียมนะครับ อันนี้เป็นพนักพิงไม้เทียมเช่นเดียวกันนะครับ ยาวถึงนู่นเลยนะครับ ส่วนของเสาด้านหน้าก็ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ บัวปูนนะครับ ปูนปั้นทาสีขาว อันนี้ก็เป็นหินทรายนะครับ หินทรายนะครับ ด้านบนครับท่านผู้ชมฝ้าด้านบนก็เป็นดาวไลท์นะครับ LED 4 นิ้วมีอยู่ 3 โคม 4 โคมนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะท่านผู้ชมต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องโถงนะครับ ห้องโถงยาวมากครับ บ้านนี้เน้นห้องโถงเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะเพื่อนฝูงเยอะไหมหรือว่าไงญาติพี่น้องเยอะเนาะ ประมาณนั้นเนาะครับเนาะเป็นประตูตัวนี้เป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับ ช่องบานฟิกเลื่อนได้ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาชมในส่วนของห้องโถงกันนะครับ ถือว่าเป็นห้องโถงที่ยาวแล้วก็ปลอดโปร่งนะครับก็ว่าในส่วนของผนังก็เป็นโทนสว่าง แล้วก็หน้าต่างก็มี ให้เป็นบานยาวเลยนะครับ มีอยู่ 4 บานนะครับ2ช่องนะครับ4บานอย่างนี้นะครับ ตรงกลางก็เลื่อนได้นะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสตัดเขียวนะครับ ในส่วนของภายในก็เป็นโทนสีสว่างสีขาวควันบุหรี่นะครับ ขนาดก็ลึกอยู่ที่ประมาณตรงนี้4เมตรนะครับ ตรงนี้3เมตร ตรงนี้เมตร50นะครับ ประมาณ8เมตร50นะครับ ถือว่ายาวมากห้องโถงห้องนี้นะครับ กว้าง3เมตร50กระเบื้องก็เป็นเกรโต้นะครับ60คูณ60นะครับ โอเคครับ ต่อไปดูส่วนของด้านบนครับท่านผู้ชมฝ้าหลุมนะครับ2 step นะครับ ก็ step หนึ่งก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ10เซน10เซนนะครับ รวมเป็น20เซนนะครับ ความลึกของหลุมนะครับ ก็มีโคมไฟนะครับดาวไลท์แบบโคมนะครับ แบบโคม ขนาด4นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีโคมไฟช่อครับโคมไฟแขวนนะครับอยู่กลางฝ้านะครับ เป็นโคมไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ3 step นะครับเอ้าน้องไตเติ้ลเปลี่ยนให้ดูหน่อยเร็ว
เป็นอะไร
เปิดสวิตช์เปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ไงสวยจำไหม นั่นแหละครับโอเค ต่อไปดูส่วนของห้องนอนกันดีกว่าเนาะ ห้องนอนห้องแรกครับห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับ
อันนี้ห้องแม่ครับผม
ห้องใครครับ
ห้องของแม่กับพ่อครับ
ห้องแม่กับพ่อใช่ไหม โอเคก็ขนาดถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาของ3ห้องเลยไหม
ครับผม
โอเคเนาะประตูเป็นไม้อัดลายไม้นะครับขนาด80 สูง 2 เมตร การโยกครับลูกบิดนะครับตรงนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ขนาดห้องนอนก็4คูณ3เมตร50ครับประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ4คูณ3เมตร50ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ เราดูแต่พื้นกันไปเลยนะครับ เราดูแต่พื้นกันเลยเนาะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสีขาวนะครับสีนมตรงนี้ก็เป็นสีกันเปื้อนนะครับ สีกันเปื้อนแล้วก็ ไม่ใช่บัวพื้นนะครับเป็นสีกันเปื้อนก็ทาประมาณ7เซนนะครับ ผนังก็เป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับมีช่องแสงให้2ด้านนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวตรงนี้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ โอเคอันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนห้องพ่อแม่ของน้องไตเติ้ลเนาะ
ครับ
โอเคด้านบนครับเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟก็เป็นโคมไฟแบบโคมนะครับโคมขนาด4นิ้วเป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับโอเคครับให้ท่านผู้ชมดูในส่วนของด้านมุมตรงข้ามประตูกันนะครับ ก็ถือว่าสว่างครับท่านผู้ชม สว่างทีเดียวนะครับ นี่อันนี้เป็นมุมตรงข้ามประตูนะครับมีเบรกเกอร์ แอร์แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับแล้วก็ปลั๊กให้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคต่อไปดูส่วนของห้องนอนห้องที่2ห้องของใครครับ
ห้องของน้องครับ
น้องสาวใช่ไหม
ครับ
อยู่คนเดียวเหรอ
ครับ
นอนคนเดียวน้องไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเนาะ ประตูนะครับลายเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันนะครับแต่ขนาดจะเล็กลงมานะครับเป็น3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ท่านผู้ชมครับดูสีนะครับในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนของน้องสาว
ครับ
ชื่ออะไรครับห้องนอน
ชื่อพลอยใสครับ
นะครับมาตอนนี้ครับชื่ออะไรนะ
ชื่อพลอยใสครับ
ไม่ชื่อน้องสาวนะ
พลอยใสครับ
พรใสโอ้บ้านของน้องเนาะสีชมพูน้องเป็นคนเลือกหรือว่าใครเลือก
น้องก็เลือกครับ
น้องคนเลือกอ๋อ
ชอบสีนี้ครับ
น้องสีชมพู ประมาณนี้ครับ3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับตั้งแต่พื้นเลยนะครับกระเบื้องก็สเปคเดียวกันนะครับ ผนังเป็นสีชมพูนะครับน้องเป็นคนเลือกนะครับน้องสาวของน้องไตเติ้ลเป็นคนเลือกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนของน้องไตเติ้ลกันนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ หน้าต่างครับมีช่องเดียวนะครับแต่ก็เป็นบานใหญ่สไลด์ซ้ายขวานะครับ โคมไฟครับฝ้าสีขาวนะครับตัดกับสีชมพูได้ลงตัวทีเดียวนะครับโคมไฟดาวไลท์ แบบหลอดนะครับ4นิ้วนะครับ4โคมนะครับโอเคครับเราดูตรงข้ามประตูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยอันนี้เรียกว่าอะไรเบเกอร์อะไร A เบเกอร์ A อันนี้เบเกอร์
อ๋อ
A ครับ
เบเกอร์เอ
เบเกอร์ A อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นปลั๊ก
อันนี้รู้แล้วแต่อันนี้ยังไม่รู้ครับ
A ไป A อันนี้เป็นปลั๊กเอาไว้เสียบแต่อย่าเอามือจิ้มนะครับโอเคเราไปดูส่วนของห้องน้องไตเติ้ลกันเอา น้องไตเติ้ลรีวิวเลยครับ
เป็นห้องสีเขียวมิ้นท์ครับ เป็น
เอาเลยรีวิวเลย
ห้องสีเขียวมิ้นท์นอนกับยายครับผม
นอกจากยาแล้วยังไงต่อครับ
เออ
ขนาดเท่าไหร่จำได้ไหม3เมตร50คูณ3เมตร50เนาะอันนี้เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยไหม
ครับผม
เนาะกระเบื้องแกรนิโต้หน้านี้นะครับอันนี้เป็นสีกันเปื้อนขนาด7เซนนะครับ หน้าต่างก็นี่เลยครับเป็นหน้าต่างได้ในส่วนของ ช่องเดียวแต่เป็นบานใหญ่นะครับโอเคนี่ครับโทนผนังนะครับเป็นสีอะไรครับน้องไตเติ้ล
ผนังเป็นสีเขียวมิ้นท์ครับ
สีเขียวเลยนะ
สีเขียวมิ้นท์ครับ
สีเขียวเลยนะ
สีเขียวมิ้นท์
สีเขียวมิ้นท์สีเขียวมิ้นท์สีเขียวมิ้นท์ น้องไตเติ้ลเลือก
ครับ
เองเลยเนาะ
ครับผม
โอเคถือว่าสวยสว่างสดใสดีนะครับนี่ครับ
โอ้เขาชอบดูแบบธรรมชาติครับผม
ดูแบบธรรมชาติเป็นคนรักต้นไม้ประมาณนี้ใช่ไหมเป็นคนรักธรรมชาติเลยเลือกสีออกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับโอเคที่มาของสีของห้องน้องไตเติ้ลนะครับ
ครับ
ด้านบนครับฝ้าทำไมไม่เปลี่ยนฝ้าเป็นสีเขียวเลยล่ะครับ
ไม่รู้
<laughs> ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับอันนี้เป็นโคมไฟดาวไลท์แบบโคมนะครับ ขนาด4 นิ้วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นปลั๊กอะไรรู้ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
แอร์
อ๋อ
เอาไว้ใส่แอร์ตัวนั้นล่ะรู้ไหมเบเกอร์อะไร
เบเกอร์อะไรนี่แหละ
เบเกอร์แอร์
เบเกอร์แอร์
เบเกอร์แอร์ครับเนี่ยแต่ยังไม่มีแอร์ให้พ่อซื้อแอร์ให้นะ เนาะ
แอร์ติดสามตัวก็ถูก
จะได้นอนสบายๆร้อนไหมช่วงนี้
อันนี้ก็ร้อนอยู่
โอเคสวิตช์เปิดไฟนี่เป็นไรปลั๊ก
ปักรู้แล้ว
เอาไปเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ไม่ได้ให้เอามือไปเสียบนิ้วไปเสียบนะโอเคเนาะ
ครับ
โอเคเนาะมีอะไรจะ present อีกไหมห้องของตัวเอง
บอกมีแล้วครับ
ไม่มีนอนกับยายสองคน
ครับผม
โอเค ทำไมนอนกับยายกลัวผีเหรอไม่กล้านอนคนเดียว
เปล่าที่จริงแล้วนอนด้วยกันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
ฮะ
ยายไม่มีห้องไงถ้าเลือกห้องอีกก็มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อทำไมตัวเองไม่นอนข้างนอกให้ยายนอนข้างใน
บอนอนด้วยกันนั่นแหละ
นอนกันโอเคห้องครัวครับห้องครัวนี่สวยงามมากเลยนะครับ
ห้องครัวกระเบื้องแม่น้องเป็นคนเลือก
นี่ มีประตูครับเป็นฉากกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงไม่ให้กลิ่นมัน ตีมาในส่วนของห้องโถงห้องนอนที่พักอาศัยของเรานะครับเนาะเวลาแม่ทำกับข้าวเวลายายทำกับข้าวอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะไม่เข้ามานะครับ
ครับผม
เวลายายทำกับข้าวก็อย่าลืมปิดให้ยายด้วยเนอะให้แม่ด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นประตูบานเลื่อนรางบนนะครับรางอยู่ด้านบน
ครับ
ส่วนตรงนู้นรางอยู่ด้านรางอยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน ทั้งประตูหน้าบ้านแล้วก็ประตูห้องครัวครับรางอยู่ด้านบนเหมือนกันเลยครับ มาเรามาดูส่วนของห้องครัวกันนะครับ ขนาดห้องครัวก็3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับไซส์มาตรฐานถือว่ามีขนาดก็ใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรเคาน์เตอร์ทรง L นะครับเคาน์เตอร์ทรง L เคาน์เตอร์ทรง L ประมาณนี้ส่วนของหน้าบ้านก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกดำนะครับสไลด์ซ้ายขวานะครับ ก็สไลด์เหมือนหน้าต่างเลยนะครับประมาณนี้นะครับภายในก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ ก็น่าจะทำเคาน์เตอร์หลังจากปูกระเบื้องนะครับ ถือว่างานเรียบร้อยดีครับท่านผู้ชม ส่วนเบอร์ผู้รับเหมาเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ในส่วนของ top แล้วก็หน้าเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องเซรามิกขนาด60 x 60นะครับ สีชมพูโอรสประมาณนี้นะครับแล้วก็คิ้ว PVC สีขาวนะครับซิงค์ล้างจานนะครับอันนี้ไม่อยู่ในงบนะครับในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับไม่อยู่ในงบนะครับ ซิงค์ล้างจาน2หลุมนะครับที่พักจาน1ที่ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางเตาแก๊สนะครับเพราะว่าเห็นช่างใส่ท่อร้อยสาย เตาแก๊สเอาไว้ให้นะครับ ตรงนี้ครับโอเคตรงนี้เป็นหน้าต่างครับหน้าต่างก็มี2ด้านเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับในส่วนของห้องครัวแล้วก็ช่วยระบายกลิ่นระบายอากาศภายในห้องครัวเวลาประกอบอาหารนะครับ ในส่วนของผนังนะครับกระเบื้องกันเปื้อนอันนี้ใครเป็นคนเลือกครับ
ยายครับผม
ยาย
ครับ
โอ้ยายเลือกทำไมเลือกน่ารักจังเลยดูสิ Hello Kitty อะไรเนี่ย
อันนี้ของน้องน้องเป็นคนเลือก
น้องเป็นคนเลือกอ๋อนี่ยายเลือกใช่ไหม
ครับ
โอ้ยายคิดว่ายายจะเลือกแบบ ลายไม้ลายอะไรที่ไหนได้เลือกลายน่ารักที่ถูกมากเลยท่านผู้ชมนี่ให้ตากล้องมาแผนให้ดูมาดูใกล้ๆแล้วครับอันนี้ยายเลือกครับ
ครับ
นี่ครับลายดอกไม้ใช่ไหม ลายยายเลือกอันนี้น้องเลือก
ครับ
แล้วแต่เติ้ลเลือกอันไหน
ไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เลือกเลยพอแล้วเลือกแค่ห้องนอนพอแล้วแหละสีเขียว <laughs> เดี๋ยวจะได้กระเบื้องสีเขียวมาอีกเลย หน้าต่างประมาณนี้ครับก็บุในส่วนของอยู่ในส่วนของโซน เคาน์เตอร์นะครับถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์แบบโคมนะครับขนาด4นิ้วมีอยู่2โคมครับ ช่องสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับช่องสวิตช์นะครับ สวยงามนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นโถงย่อยนะครับ ก็จะเชื่อมไปยังในส่วนของห้องน้ำรวมแล้วก็หลังบ้านประตูหลังบ้านนะครับ ก็มีโคมไฟให้1โคมตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับมาดูส่วนของห้องน้ำกันนะครับก็มีประตูบานเลื่อนรางบนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นกระจกพ่นฝ้านะครับอันนี้เป็นอะไรครับสวิตช์อะไร
อันนี้สวิตช์เปิดไฟ
เปิดไฟแล้วนี่ล่ะ
อันนี้เอาไว้เปิดไอ้
ไหน
เปิดไอ้ตัวทำให้ไอ้น้ำให้อุ่นนะครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้เป็นเบเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นครับเนาะ ทุกวันนี้อาบน้ำอุ่นไหมล่ะ
ไม่ได้อาบแต่น้ำเย็น
อาบทำ ไมร้อนเนี่ย
ร้อนครับ
แล้วติดทำไมติดเอาออกคืน โอเคขนาดห้องน้ำนะอยู่ที่2 คูณ 2 เมตร 50นะครับ เราดูส่วนของพื้นกันเลยนะตั้งแต่พื้นจนถึง ฝ้านะครับเรามาดูครับน้องไตเติ้ลเข้ามาดูครับว่าใครเป็นคนเลือกกระเบื้องครับ พื้นครับใครเป็นคนเลือกกระเบื้อง
ไม่รู้แม่ครับ
ไม่รู้เนาะ แม่เลือก วันนี้เป็นวันมาแฉนะครับว่าใครเลือกกระเบื้องกันนะครับ มีโซนแห้งโซนเปียกนะอย่าเอาน้ำมาอย่าเอาตรงนี้ให้มันเป็นโซนเปียกนะตรงนี้เป็นโซนเปียกได้แค่โซนเดียวนะ ตรงนี้ก็มีในส่วนของชักโครกนะครับวันพีชนะครับ
เป็นแบบ
สายชำระแบบอ่อนอ่อนอ่อนเนี่ย กระเบื้องใครเป็นคนเลือกน้อง
น้องเหมือนเดิม
อันนี้ล่ะยาย
อันนี้แม่
แม่เนาะแล้วตัวเองเลือกอะไรบ้างไหมนี่
ไม่ได้เลือกแค่สีห้องนอน
เลือกแต่ห้อง นอนอย่างเดียวโอเคดีแล้วแหละ <laughs> ฉากนี้ใครเป็นคนดีไซน์อย่างนี้นี่ ฮะ
อันนี้แม่เป็นคนเลือก
เป็นคนเลือกอันนี้เป็นโมเสกครับท่านผู้ชมโมเสกนะครับตกแต่งด้วยโมเสกเป็นฉากปูนนะครับกั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับโมเสกตรงนี้แล้วก็สลับลายกันนะครับในส่วนของกระเบื้องปูผนังนะครับลายสีขาวครีมแล้วก็ลาย ตุ๊กตานะครับประมาณนี้น่ารักน่ารักนะครับผนังในส่วนของตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ส้วมเปียกก็มีนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับแล้วก็กระจกเงานะครับ ตรงนี้เป็นกระจกแล้วก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับกระจกพ่นฝ้านะครับ ส้วมเปียกอันนี้ส้วมเปียกนะมันอาบน้ำนะเคยมาอาบยัง
ไม่เคย
ไม่เคยอันนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
อันนี้รู้แล้วครับ
อันนี้ไม่รวมอยู่ในงบนะครับพวกสุขภัณฑ์พวกนี้นะครับไม่รวมเลยนะครับเจ้าของบ้านซื้อเองเลือกเองนะครับ ตามใจเจ้าของบ้านวันนี้ก็ตัดด้วยกระเบื้องลาย
แมว
แมวเนาะกาฟิลไหม ประมาณนี้มีก๊อกผนังให้ด้วยนะครับ มี rain shower นะนี่ rain shower นี่ hand shower อย่ามองเป็นโดนัทนะ นี่ก็เป็น วาล์วนะครับโอเคประมาณนี้ฝ้ายิบซ้ำจากเรียบฝ้ากันชื้นนะครับโคมไฟมีให้หนึ่งโคมดาวไลท์ โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับน้องไตเติ้ลแล้วก็แม่ชื่ออะไรนะครับ
แม่ชื่อแม่ต่อครับ
แม่ต๊อกนะครับที่ใจดีแล้วพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อพ่อใหญ่ครับ
พ่ออะไรนะ
พ่อใหญ่ครับ
พ่อใหญ่แล้วก็ขอบคุณพ่อใหญ่เลยครับที่ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้เป็นแนวทางและเป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียการสร้างบ้านแนวทางการสร้างบ้านก็ลองเก็บ ไอเดียบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็น้องไตเติ้ลนะครับมีอะไรจะพูดฝากบอกถึงคนชมที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเลย เป็นไงรู้สึกไงกับบ้านหลังนี้
เป็นบ้านที่เย็นมากๆเลยครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นบ้านที่เย็นมากครับไม่เหมือนบ้านแต่ก่อนอะ
บ้านแต่ก่อนเป็นยังไงครับ
มันร้อนครับผม
มันร้อนบ้านนี้เย็นเนาะมันมีฝ้าไงแต่ก่อนมีฝ้าไหม
ไม่มี
ไม่มีมันร้อนไง
มันเป็นบ้านสังกะสีครับ
มาสังกะสี
ครับ
โอเคถือว่าเยี่ยมมากเลยโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อยู่มา10 ปี
โอเค